สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูจารอ๊อดนะครับ อยู่กับช่องหมอตาลรถไฟซิ่งครับ จารอ๊อดชนตอครับสองรอบแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรครับตอฝั่งใน นี่ตออยู่ต่ำครับถ้าตออยู่สูงนี่ เจ้าของนาเนี่ยไม่บอกเลยครับ นี่ครับตอไม้ ใกล้ๆจารอ๊อดหลบตอไม้ เกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วโชคดีครับไม่เป็นไรครับ มันรองอยู่ใต้กันไกลครับ ก็ยังโอเคครับไม่เบี้ยว ถือว่าชนหนักอยู่ครับแต่ไม่เบี้ยว ต้องขอโทษทุกท่านด้วยครับ ไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิปครับ แต่ ยุ่งวุ่นวายอยู่กับนี่แหละครับกับรถเนี่ย ทำงานทั้งวันครับไม่ค่อยมีเวลาครับผม บางทีก็อาจจะมีจังหวะได้ถ่ายให้ดูบ้างอยู่ เพราะว่า เมื่อวานก็ลูกปืนตู้แตกก็เลยได้ไปเปลี่ยน พากันแง่ลูกปืนก็อย่างยากครับได้ถอดไปทั้งตู้ครับยกไปให้เขาอัดให้ที่ประโคนชัย เพิ่งจะกลับมาครับ วันนี้ก็ได้ประมาณ ไม่ถึง20ครับไม่ถึง20ได้หรอก ได้น้อยอยู่ครับ เพราะว่ามันเสียเวลาประกอบ อะไหล่ที่ลูกปืนแตกไปเปลี่ยนมาครับ แล้วอาจารย์ออสก็ไม่ค่อยสบายครับไปเรื่อยๆไม่จวนครับไม่จวนวันนี้ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ารถอาจจะสั่นหน่อยนะครับภาพอะ ผมอยู่บนรถ มืดแล้วด้วยครับ โอ้ยสั่นมากเลย อาจารย์ออส จะเหลืออีกแปลงหนึ่งครับเหลือฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งมองไม่เห็นเรามืด แปลงหนึ่งครับ วันนี้ก็น่าจะเกี่ยวแค่สองแปลงเนี่ยน่าจะพักผ่อนประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนี่มันตอนนี้มันเวลาเท่าไหร่แล้ว โอ้ย อาจจะสั่นหน่อยนะครับพี่น้อง โอ้มืดจังเลยแฟลชผมเปิดไม่ได้เป็นไรไม่รู้ โอ้สั่นมากเลยครับภาพมันสั่นมากเลย โอ้ ถ่ายไม่ชัดเลยพี่น้องต้องขออภัยเลยครับ พยายามให้นิ่งที่สุดครับผม วันนี้เถ้าแก่ไม่อยู่ไม่มีคลิปให้ดูครับวันนี้ผมก็เลยลองถ่ายดูตอนเย็นๆตอนมืดแล้ว ตอไม้เยอะครับนานี้ เจ้าของนาก็ ไม่ได้ แกเปิดให้เห็นแค่3ตอครับอีกตอหนึ่งตอที่4เนี่ยไม่ได้เห็น โชคดีที่ชนแบบ เขาเรียกอะไรกระถางกับใต้กระถางไปกันไกลครับ มันไปชน ดีไม่ชนตรงหัวจรวดถ้าหัวจรวดชนนี่ยับเลยครับเบี้ยวหมดแน่นอน เบี้ยวก็หักไม่เบี้ยวก็หักที่2อย่างแต่ดีโชคดีที่ว่ามันโดนใต้กระถางแล้วโดนไม่แรงครับ ไปเรื่อยๆไปเบาๆ ก็ยังโชคดีไปครับวันนี้ ถือว่า ดวงอาจจะไม่ค่อยดีครับแค่นั้นเอง อีกไม่เยอะครับใกล้แล้ว ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอบสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปอีกแปลงหนึ่งครับ <coughs> ต่อตรงก็นั่งรออยู่ข้างล่างครับ เพราะว่ามืดแล้วต้องมาช่วยจารอ๊อดดูครับกลัว ตอไม้มันเยอะครับ พอดีเราไม่เคยเกี่ยวด้วยนาที่นี่เราไม่รู้ว่าตอไม้อยู่ตรงไหนบ้าง แต่เสียงไม่ค่อยชัดนะครับเสียงดังมากเสียงรถ นี่เสร็จแล้วครับแปลงนี้ ไปขึ้นแปลงที่2ครับ อะไร ตัวเล็ก กบตัวน้อยครับ นึกว่าหนู เกือบกระโดดลงแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไปเรื่อยๆครับ ก็ถือเป็นประสบการณ์ครับที่ว่าตอไม้นี่ก็คือคราวหน้าคราวหลังเราก็จะจำไว้ว่า ถ้าเกิดได้มาเกี่ยวแปลงนี่เราก็จำได้ว่าตอมีตรงไหนบ้าง เพราะว่าคงไม่พ้นอยู่แล้วครับ นาแถวนี้น่าจะปีหน้าน่าจะไม่ได้มาลุยต่ออยู่แล้วครับ เพราะเป็นบ้านของเสี่ยตินเองเลยครับ เป็นหมู่บ้านบ้านเกิดของเสี่ยตินครับ ยังไงก็ได้มาแน่นอนอยู่แล้วครับ สำหรับปีนี้ก็ที่ว่าชนตรงชนตออะไรก็จะได้จำได้อันนี้รู้แล้วว่าตอตรงไหนบ้าง มืดครับกล้องผมมืดกล้องผมไม่ค่อยชัดเลยโทรศัพท์เป็นไรไม่รู้เปิดแฟลชไม่ยอมขึ้นเลยครับ ต้องอัปเดตหรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่ไหนตอเมื่อกี้ตรงไหนเมื่อกี้ ไหนตอเมื่อกี้ แถวนี้แหละระวังเด้อ นี่ครับไม่ใช่ตอ นี่ไงตอ เกือบแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เรารอชมคลิปหน้าต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ